สละโสดอีกคู่แล้วล่ะค่ะ เซบาสเตียนคุกเข่าขอดิวอริสราแต่งงานกลางทะเลทรายอย่างโรแมนติก ก่อนอื่นเลยทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับดาราสาวดิวอริสรา ที่ล่าสุดทางด้านแฟนหนุ่มได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับก็จะทราบกันดีว่าดิวอริสราได้เปิดตัวคบหาดูใจกับเซบาสเตียน แฟนหนุ่มชาวต่างชาติสายเปย์ที่เรียกได้ว่าพากันเที่ยวบ่อยมากโดยเฉพาะที่ต่างประเทศ ซึ่งล่าสุดสาวดิวอริสราได้เที่ยวทะเลทรายขี่อูฐท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกแถมยังทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอีก เรียกได้ว่าเป็นทริปที่ต้องจดจำไปอีกยาวนาน โดยได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางทะเลทราย ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีไม่กี่คนที่ได้รับการเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ ทางเราก็มีภาพมาฝากกันด้วยละค่ะ